หลวงพี่เนี่ยเขาเป็นศิษย์รุ่นแรกนะพี่หลวงพี่สุพจน์ เสือกลับใจ
ติด สมัยนั้นติดบนเชิงหนังดัง
อ๋อวัดเช็ดหนัง
ตอนนั้นเราก็เพิ่งจะอายุสัก
ไปรุ่น
18ยังไม่บวชเลยยังไม่เคยบวชพระเลยตอนนั้นน่ะ
18หลวงพ่อก็ต้องมี
ประมาณสัก30ถึงหรือยังอ่ะ
30ป่ะ30
พอมีเพชรแล้วตอนนั้นน่ะเพชรประมาณสัก2 ขวบ 3 ขวบนั้นน่ะไอ้เพชรใจสุยันมีแล้ว เจอกันตอนนั้นน่ะ เจอกันแรกอะครั้งแรกอะเพราะว่าไปต่อเรือไอ้อู่ต่อเรือเขาเล่าให้ฟังว่ามีอาจารย์ดีเก่งมากเลย เรียกพระเรียกอะไรก่อนนี้เรียกพระที่นี่เขาขึ้นก่อนที่
ของพม
พม
ทำไม
วัดเทพนิมิตเนี่ย
อ่ะพี่พูดเลยเรื่องนี้
ท่านแต่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ
อ่ะ
นี่เขาเล่าให้ฟังว่า ถ้าอัญเชิญพระ พุทธรูปเนื้อทองคำ 80% สมัยนั้นยังหนุ่มอยู่ก็ประมาณสัก30อะ
เคยออกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
30ต้นๆ แล้วก็มีท้าวมหาพรหมองค์หนึ่งองค์เล็ก แต่พอทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ย พระพุทธรูปเนี่ยโผล่มาจะเพราะเกศแล้วท่านก็ลงไปอุ้มขึ้นมา ลองไปถามอาจารย์เหลิมดูขออาจารย์เหลิมดูได้
จากน้ำเหรอ
แล้วท้าวมหาพรหม เขาบอกลอยมาขึ้นมาหน้าน้ำเลย เขาเล่าให้ฟังนะที่เหลี่ยมเล่าให้ฟังอีกทีที่เหลี่ยมเจ้าของอู่ต่อเรือ มันบอกงูเต็มเลยงูออกมาบานเลย
อะไรนะ
งู
งู
ออกมา แล้วก็ทำพิธีเสร็จแล้วก็ทำพิธีต้อนรับก็มีการฟ้อนรำมีโปรยข้าวตอกดอกไม้พระพราหมณ์สั่งให้ทำพิธีอย่างนั้นเนี่ย
แล้วตอนนี้
พอเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยวัดเทพนิมิตเนี่ย เหมือนกับสำนักสงฆ์นั่นแหละยังไม่มีอะไรเลย
ไม่ดัง
ยังไม่มีอะไรเลยหลวงอาจารย์เหลิมก็ยังอาศัยบารมีหลวงพ่อสิงห์เนี่ย
ทีนี้พระพุทธรูปกับพระพรหมนี่ก็อยู่ที่วัดเทพนิมิตร
หลวงพ่อสิงห์ท่านก็ อยู่ที่วัด ฤาษีองค์ที่คอหักก็ท่านก็คืนหลวงพ่อเหลิมไป
อยู่ที่วัดเหมือนกัน
แล้วก็มีท่านก็มีจิตดวงจิตด้วยนะมีเข้าร่างหลวงพ่อสิงห์เหมือนกันนะท่านธรรมดาท่านมาเนี่ยท่านก็ตำหมากนะ เอามือล้วงหมากก็เคี้ยวจับจับจับ
ใครเข้านะ
นะ
ใครเข้านะ
พระปู่ฤาษีเนี่ย
อ๋อ
ที่คอหักเป็นตำหมาก
ที่เขาหัก
นั่นน่ะ เป็นพิมพ์ตำหมาก
อ๋อ
ล้วงหมากมาเคี้ยวจับจับจับ
ไม่รู้โลกจากไหนนะโลกในนั่นแหละนะในนิมิตแหละ
ฤาษีองค์เนี้ยเขามาทิ้ง แล้วท่านก็เอามาประสาน ท่านบอกว่าเฮ้ยพวกเองยังรู้เปล่า คอพ่อหักไอ้พ่อเองอยู่นะเว้ย <laughs> พ่อยังอยู่นะ
เขาเรียกว่าเหลือแต่ตัว มาสร้างหัวต่อให้
ไม่คอก็ยังอยู่เนี่ยแต่หัก
อ๋ออยู่อ๋อจะหักแล้วมาต่อ
ท่านก็เอากาวอ่ะเอากาวร้อนหรืออะไรมาติด
ติด
แล้วก็กระถาประสาน ให้สมบูรณ์เหมือนเดิม
เรียกว่าเหมือนจะเหมือนกับ พระองค์นั้นไหมที่เจอครบแต่เศียรเนาะที่เนี่ยนะแล้วมาตั้งหัวแล้วตอนที่ไปวัดหัวเขาเหมือนกัน ไปเจอ ที่วัดน่ะจะมีพระที่กับฐานที่เป็นคนละชุดกัน
อ๋อ
จำได้ตอนนั้นท่านก็เอามา
ต่อ
เอาพระมา
เคยเล่าให้ฟัง
เอาฐานมาสร้างพระแล้วก็อันนั้นเป็นพระนั่ง
ขอฐานมาแล้วก็อยู่ที่นี่ไงอยู่เนี่ยที่
อยู่
อยู่ที่ข้างในเนี่ย องค์หนึ่งแล้วอีกองค์หนึ่งสร้างเสร็จก็ให้ที่วัดหัวเขาไป ก็ประมาณอย่างเนี้ยหลวงพ่อท่านชอบทำอย่างเนี้ย